เล่นสายม่วงกันอีกแล้วครับผมสวัสดีชาว eFootball ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะฮะ โอ้โหคลิปละตัวกันเลยละกันนะครับผมผมจะมาเล่นนี่ครับ สายม่วงของเรานั่นเองนะฮะแพ็คอาร์ แบบว่า Player of the Week ของยูฟ่านะครับหรือของยูโรป้าอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับคือเป็นตัวที่ผมแบบไม่รู้จักเลยนะครับแต่ผมสุ่มได้มานะ จริงๆอ่ะผมสุ่มได้ตัวไหนมาผมก็อยากจะเอาแบบมาเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าผมเล่นตัวเนี้ย ในครั้งแรกอ่ะคือแบบ ครั้งแรกของเราอ่ะและเกมแรกของเราเนี่ยฮะมันจะเป็นยังไงจะโหดมากแค่ไหนหรือว่ามีคุณสมบัติคุณทรัพย์ยังไงนะฮะต้องรอชมกันนะครับผมก็เลยจะมาเล่นให้ดูนะครับแต่ขอพูดถึงก่อนเลยนะฮะคนนี้ชื่อว่าฟูจินี่หรือเปล่าวะน่าใช่นะครับเรียกว่าพี่นี่แล้วกันนะฮะพี่นี่นั่นเองนะครับคนนี้นะฮะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับผมถนัดเท้าขวานะแต่ตำแหน่งเขาโดดเด่นมากๆนะครับเขาเล่นได้ในตำแหน่งปีกซ้ายสูงฮะปีกขวาต่ำแล้วก็กลางได้สามตำแหน่งนะฮะกลางรุกกลางธรรมดากลางรับนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือแบ็คขวาเล่นได้ด้วยนะครับ โคตรดีฮะแต่อันนี้คือเป็นสไตล์ปีกนะสไตล์นะครับผม และนี่ครับผม overall ตันเก้าสิบห้านะครับเกมรุกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมถือว่าไม่เยอะนะถือว่าเอามาเล่นแบ็คขวาก็ดีนะ แล้วก็นี่ครับผม ครองบอลนะฮะครองบอลดี นะครองบอลดีนะครับส่งบอลดีครับบอลสั้นบอลซาวเอ้ยสั้นสั้นบอลซาวเลยบอลสั้นบอลยาวดีนะฮะแล้วก็ฟรีคิกโอเคครับผมปั่นโค้งโอเคครับใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็เรื่อง speed ครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะแต่ยังแบบไม่ดีมากนะครับผมอยากได้ตัวแบบ speed ดีๆในแพ็คนะผมไม่ได้สักตัวเลยสุ่มมาสามตัวผมว่าต้องมีแบบน้องๆหนูๆหรือคนดูเนี่ย ต้องแบบสุ่มได้เหมือนผมบ้างแหละตัวแบบเนี้ย <laughs> นี่ครับ power kick แปดสิบเอ็ดโอเคนะฮะ stamina แปดสิบสองถือว่าฟิตใช้ได้ครับผมแล้วก็เท้าซ้ายถือว่าใช้ได้ดีนะครับ มี pinpoint crossing ก็ถือว่าแจ่มๆแล้วครับผมสำหรับผมนะ โอเค skill ยิงก็มีฮะแล้วเราจะไปรับชมกันเลยนะครับผมกับพี่ นี่ของเรานั่นเองนะครับถ้าตำแหน่งแบ็คไอ้ปีกซ้ายไม่ work นะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนตำแหน่งกลางคันในเกมครับผมไปครับ let's go
A few moments later.
มาแล้วครับทุกคนนะฮะมาดูพี่นี่กันครับผม แต่ผมบอกเลยว่าผมไปเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับเป็นแผนหลักผมนะ เพราะว่าเป็นแผนอื่นนะฮะน่าจะไม่ได้นะครับผม จริงๆก็ได้แหละแต่ผมต้องเปลี่ยนแผนหลักละแล้วผมเปิดบอลโคตรแม่นยำบอกเลย พี่นี่ครับเป็นตัวที่เปิดบอลดีมากจริงๆคืออันเนี้ย ตอนแรกอาจจะอาจจะเป็นแบบเป็น first first match นะครับ first game นะแบบคล้ายๆแบบเล่นเกมแรกนะฮะแต่ผมอยากลองมาเล่นก่อนนะครับแต่ลองเล่นมาแม่งเหมือนเป็นเพชรในตมเลยนะฮะ คือแบบ โอ้ยดีมากๆเลยครับ คือแบบอุ้ยไม่อยากจะพูดอะเดี๋ยวหาพี่นี่ก่อน พี่นี่ครับเปิดเท้าซ้ายได้ดีนะครับเท้าขวาได้ดีเหมือนกันนะฮะเท้าขวาดีกว่านะ เท้าซ้ายก็ดีนะครับผมดูนะฮะส่งตัวหลังมันยำอะไรมันหลังยิงแบบคมๆคราวนี้เข้าสามเหลี่ยมมุมฉากและซ้ำด้วยเขาติด ทำหน้า คันหัวเลยนี่ <laughs> คันหัวเลยฮะ โคตรดีครับ คือแบบเป็นตัวที่ค่าพลัง เก้าสิบสอง boost ลงทีม เก้าสิบห้า แต่ผมว่าเป็นเพชรในตมแบบผมจะ list เข้าทีมผมละนะฮะ จะ list เข้าเพชรในตมทีมผมแล้ว พี่นี่เนี่ย นี่คือแผนทีมหลักผมนะฮะ ณ ณ ตอนนี้นะ อ้าวชิบหายแล้ว โอเค โดนครับ ออกไปก่อนเลย ป๋าผม อ้าว ช่วยด้วย ผมเอามา ผม ผมเอามาแทนตัวหลัก ผมเลยเนี่ย พี่นี่อ่ะหลุยส์ฟิโก้เนี่ย เบิ้ลครับ ออกข้างฮะ ไปผม พี่นี่ครับ แทงดู แทงฮาแลนด์ ฮาแลนด์แตะครับ โอ้โห เกือบดี ตอนนี้ทีมหลักฮะ บอกเลยกองหน้าสองตัว สายโมงทั้งนั้น สายโมงแล้วก็จบสกอร์ได้ดีเลยครับ ตูรามกับฮาแลนด์นะ ตูรามของผมเอาไปลงตัวจริงแล้วตอนนี้ แม่งโหดเกิน ตูราม ใครมันมันบ้าเอาค่ารางมาแบบนี้ก็ไม่รู้นะฮะ ตูรามอ่ะ ใครที่แบบยังไม่รู้นะครับ ก็ดูที่ผมรีวิวได้นะ ตูรามนะ โอ้แทงโคตรสวย ไปครับอีกทีหนึ่งฮะ ไปครับฮาแลนด์ โอ้โห แทงสวยเกินพี่นี่ ไปครับพี่นี่ฮะ พี่นี่เปิดบอลโคตรแม่นยำหรือเปล่า เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอดนะพี่นี่ โอ้โห ข้าวลังเปิดบอลดี มีความคล่องตัว มีความเร็วครับผม ครบเครื่องอยู่นะ แต่เรื่องของค่าพลัง overall รวมไม่ใช่โหดนะฮะ แต่จริงๆอ่ะ ค่าพลังอื่นๆของเขาอ่ะ ผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมดเลยนะครับ แต่แบบไม่ได้มีอะไรดีเยี่ยมอ่ะ มีคองบอลที่แบบดูแบบเด่นขึ้นมาอย่างเดียวเองนะฮะ เปิดบอลก็คือแบบปกตินะ แต่ถ้าถ้าผมผมบอกเลยว่า ผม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 เอา list ลงพิษได้ตรงนะผมละ <laughs> list ละ list ละเอาก่อน มันยำฮะ ไป เปลี่ยนไปนี่ บอกเลยครับ ผมเอาแผนนี้มาจ่อผมยากอ่ะ บอกก่อน จ่อยากจัดอ่ะ ยิงไกลไปเพื่อน เด็กอะถ้าเดถ้าเดถ้าเดผมหัวไม่ตกอ่ะ กินผมยากว่ะ โทษที ลูกไกลๆอ่ะ ไปครับพี่นี่ไปอีกนะฮะ ดูดิ โอ้ยยิ่งกว่าหลุยส์ฟิโก้อีกอ่ะ พูดจริง โอ้โห ดาบิโด ทุกคนยิ่งกว่าหลุยส์ฟิโก้อีก ฟิโก้เรื่อง เอ้ย เดี๋ยวผมไปดูข้าวรังหลุยส์ฟิโก้ดิ ทำไมรู้สึกว่าตัวนี้ของบอลดีกว่าวะ อ้าว เรียบร้อยนะ อ้าว ตุลามลงมาเอาบอลเพื่อ โอเคครับ ตุลามแก้มือได้ดีฮะ ตุลามตัวใหญ่คลองคล่องทุกคนดูดิ มันบ้าหรือเปล่า ตุลามตัวใหญ่ทั้งคล่องทั้งทั้งทั้งตัวใหญ่อะ โคโรมีเขาเอามาได้ไงวะ โกงเกินตุลามอะ แล้วสไตล์พี่แกคือแบบมีประโยชน์มากๆเลยฮะ จาฟิลิก ฟิลิก balance ที่จัดนี่ครับ เบียดไม่เข้า balance เบียดเนี่ยแต่ยังเบียดไม่เข้าอ่ะ balance ดีเกินนี่ครับ ดีเกินไปละ ดีเกินไปละอันเนี้ย อ่าตอนนี้ฝาก ฝาก โอเค ตัดครับผม ไม่ครับ เจอผมหลอก โทษทีว่า นี่ครับ เจอผมม้วนครับ ไปครับ หนึ่งสองฮะ ดู อย่าพูดไอ้หนู ดูแทงให้ฮาแลนด์นะครับ ฮาแลนด์ซัดเสาแรกเลยละกันครับผม โอ้โห ชนเสา เจน อ๋อจุดโทษเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง ไม่น่าใช่มั้ง โอ้โห ลูกอะไรวะเนี่ย ยังไม่รู้เรื่องเลย มามาพี่ดีมา มาซัดประตูแรกให้ตัวเองหน่อยดิ อ้ำ ไอ้ ขันไม้ขันมืออะ ยินนี่ครับผม อะไรวะ ฟูฟูจินี่ ผม ผมอ่านยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่ใครรู้จักบอกผมด้วยนะ ผมมายิงแม่งนะ เอาแสกขวาแบบคมๆ นี่ครับ ซอยแบบเท้าอย่างกับป๊อกบาร์แล้วยิงคมอย่างกับโรนัลดินโญ่ มาครับพี่นี่ฮะ ประเดิมประตูแรกให้ตัวเองครับผม บอกเลย เปิดบอลแม่นยำมาโคตรคล่องตัว ผมเจอเพชรตรงผมใหม่แล้ว ไม่เล่นแบ็คก็ได้ผมเบอร์จัดอะ <laughs> ตำแหน่งโคตรหลากหลาย ตอนแรกนึกว่าจะไม่โหดเนี่ยฮะ แต่โอ้ยเล่นจริงเพชรจะตมนี่ว่า <laughs> เอาจริงผมผมอยากจะบอกนะว่า เรื่องที่แบบผมแบบวัดเกณฑ์ค่าพลังแบบเพชรในตมผมเนี่ย ผมไม่อยากจะบอกทุกคนนะ ว่าผมผมวัดยังไงนะ เรียบร้อย เอาไปสิเพื่อน ไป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  ไม่ต้องอ่าน แต่คอยบอกนะ ขอเปิดโมงก่อนละกันตูลามครับ โอ้โห สามเม็ด แม่งเปิดบอลแม่นเกิน ลูกเนี้ย ผมบอกก่อน เราผมมาเอาจับลงตัวจริงเนี่ย เดี๋ยวรอดูคลิปอื่นแล้วกัน ความแม่นยำผมบอกเลย เปิดโค้งโค้งโค้งไหมโค้งไหมไม่โค้งอะ โค้งไม่พอว่ะ เมื่อกี้แบบ ตัดหลังไล่โคตรดีนะ เฟี้ยวจัด เดี๋ยวพูดให้ฟังฮะ ในเกมแล้วกัน ไป เดี๋ยวเขาเกมมาพอดีแล้วครับผม ครึ่งหลังครับทุกคนฮะ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าที่ผมแบบจับมาเฮ้ยทำคลิปให้ได้ตรงอะไรบ่อยๆเนี่ย ผมอยากบอกทุกคนนะว่าผมไม่ได้หยิบมามั่วๆนะ ผมมีเกณฑ์วัดของวัดของผมนะครับ ว่าคือยังไงผมผมไปหยิบมานะฮะ เพชรตรงในเกมของผมเนี่ยคือแบบผมจะดูนะครับว่านักเตะคนไหนที่ค่าพลัง overall ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ค่าพลังรวมๆของเขาเนี่ยในเกมเนี่ยแบบไม่ไม่ค่อยโหดอะไรมากมายนะฮะ แต่พอแบบมาเล่นจริงเนี่ยแล้วแบบเฮ้ยกลับดูโหดเนี่ย นะครับผมถึงจะจับมาแบบเป็นมามืดหรือว่าเพชรตมสำหรับแบบผมนะ บอกก่อนนะผมไม่หยิบมามั่วๆนะเผื่อบางคนคิดว่าเฮ้ย ผมหยิบมั่วมาหรือเปล่าวะแบบเจอใครก็หยิบมาเจอใครก็หยิบมาเนี่ย ผมดูนะครับบอกก่อน ใครที่ไม่โหดผมก็ไม่เอามาแบบรีวิวให้ทุกคนได้เห็นนะ รีวิวทำไมถ้ามันไม่โหดอะถูกปะ ถูกปะครับ เอออย่างมอฟฟี่เนี่ยคือแบบผม love love จริงๆนะมอฟฟี่แม่งโหดจัด โหดเกินไปครับมัฟฟี่อ่ะ ผมเอาตัวนี้ผมลองตัดเข้าไปยิงดิไม่เคยลองว่ะ ปั๊ม โอเค ยิงโอเคฮะ แต่ผมคิดว่าน่าจะยิงอ่อนกว่าฟิโก้หน่อยนะครับหลุยฟิโก้ผมอะ ที่เป็นตัวจริงเนี่ยฮะ ผมฟิโก้มันตันตั้งเก้าเก้าจะเอาอะไรกับมันมาก อันนี้ตันเก้าห้าทุกคนมา อีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึงฮะ โค้งโค้งเข้าหัวปลายตูรามลูกพ่อ ตุลามมาครับตุลามมาครับตุลามมาครับอุ้ยลึกไป ไอรอนมาบิด ผมต้องการคุณ เดี๋ยวมาล่างไหนเนี่ย โอเคช้านะฮะยากละยากละ ทุกคนตอนนี้ผมยังแบบเริ่มจริงจังกับแรงอยู่นะฮะใกล้เลยครับใกล้ไปพันแปดละ ผมจะใกล้ไปดีหนึ่งแล้วรอเลยรอเลย รอชมฮะเดี๋ยวถ้าไปดีหนึ่งเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอาแผนมารีวิวให้ดูนะครับผม อีกไม่นานครับผมตอนนี้เริ่มเพิ่งเริ่มจริงจังมาได้ประมาณสองวันนะครับ ไปฮะเอาซ้าย ตุลามหลุดนะตุลามหลุดนะร้อยเปอร์ตุลามหลุด โอ้โหตุลามครับเอาขอปั้นหน่อย ขอปั้นหน่อยละกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหเอ้ยโอเคฮะเจอข้อเสียพี่แกละ โอเคโอเคเจอเจอข้อเสียละ โอ้โห เจอข้อเสียอย่างจริงจังอะอันนี้ <laughs> พี่นี่ผมเอ้ย ข้อเสียอย่างจริงจังอะเนี่ยบอกก่อนจริงจังจัดอะ แม่ง ยิงไม่ดีครับ เอาจริงแต่ว่ายิงน่ะได้แต่เมื่อกี้คือแบบจังหวะแบบจังหวะเดียวแล้วแบบยิงเท้าซ้ายอะ แย่มากอะ แย่เกินไปอะจนแบบผมผมไม่อยากมองอะ แย่จนผมไม่อยากมองอะคิดดูดิ แม่ง เราฟังฮะ โอ้ย หมดแล้วเหรอพี่ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวดีกว่าไปเปลี่ยนตัวดีกว่าฮะ เดี๋ยวพี่นี่ยังอยู่คงเดิมนะครับ เพราะผมจะเอาตัวหนึ่งมาให้พี่นี่ได้เปิดหมวกให้ฮะ อืมตัวนี้ไง นะครับนี่ดูดิ ฟิกโก้สำรองอ่ะคิดดู อีกตัวหนึ่งฮะผมจะเอาเป็นมอฟฟี่นะครับสองตัวเนี้ยเปิดให้ใครก็ได้ผมหมุนได้หมดนะ แม่งบ้าตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย ซ้ายผมเปลี่ยนเป็นเชียซ่าละกันแล้วก็กลางลูกนี่ครับจะเอาเป็นชานฮาโนกูเนี่ยครับคอยเบิ้ลเล่นกับพี่แก แล้วก็อ่ะทอยเยอร์เหมือนกันนะฮะเปลี่ยนกับลูดิเกอร์หน่อยละกันนะครับ วารานยังยืนต่อนะฮะแข่งโปรแข่งโปรไปครับตัดเลย อะไรครับผม ตัดไปละ โอ้ย ติด skill อะฟิโก้นี่อยู่ดิพูดถึงฟิโก้เขาเอาจับลงมาเล่นเลย ดูนะเดี๋ยวดูดู skill อะไรวะ ผมยังคิดอยู่ว่า long range shooting หรือ rising shot นะครับ เอาที่ผมเคยรู้จัก skill ทั้งหมดเลยนะ แต่บางทีมันมันลืมๆบ้างนะฮะ เราแบบไม่ได้ไปโฟกัสอะไร skill เยอะแยะมากมายนะครับผม แต่ถ้า dipping shot กับ knuckle shot เนี่ยคือจำได้แม่นยำครับผม แต่ผมแบบสับสนสองตัวนี้แหละ อ่า long range shooting กับ rising shot นะครับ มันจะมีลูกพุ่งตรงๆกับลูกเหินนะฮะ ลืมเหมือนกันว่าอะไรคือลูกอะไรนะครับ ไป มอฟฟี่ครับ มอฟฟี่ ช้ากว่าฮะ อ่าน โดนไหมครับ จังหวะนี้ครับ ยังไงฮะ แทงมาติดนะ บอกก่อนแทงมาติดนะครับ อย่าไม่เตือนนะ ผมเตือนนะ ขวาผม ปิดตัวได้นี่ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ ไปครับพี่แก เอ้า แทงโคตรสวย เอ้า แทงสวยเกิน โอ้โห แทงให้มอฟฟี่หลุดเลยอะเวอร์จัดพี่พี่นี่
Two added minutes has been indicated.
ออกข้างทีนึงฮะ เอาไม่ไหวแล้วมั้ง ดูทรงไม่น่าไหวแล้วมั้ง <laughs> อายุก็เยอะนะ ยี่สิบแปดปีแล้วนะ โอเคฮะ แล้วเขาเป่าจบเลยนี่ครับ ยังไม่ได้เปิดให้โมงเลยเว้ย โอเคฮะ พี่นี่ถือว่าผมผมว่าผมผ่านเกณฑ์นะ ไม่รู้ใครเป็น of the match วะ ดูดิ ดูรามครับ พี่นี่ assist ไปสอง สาม สองสามไปแหละ แต่แทงหลุดโคตรบ่อยครับ แต่ไม่แค่ไม่ได้ประตูนะ โอ้โห สุดยอดว่ะ ฟู ฟูจินนี่ ฟู ฟูยู ฟูยีนี่ ผมไปอ่านยังไงดี <laughs> ชื่อไงครับ เขียนคอมเมนต์มาหน่อยบอกหน่อยนะครับ ใครที่มีตัวนี้ฮะ เล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ประสบการณ์ของตัวเองนะ ผมเล่นแล้วผม love มากๆนะครับผม เดี๋ยวจะจับตัวเพชรตมรวมๆกันในทีมนะแล้วก็เดี๋ยวมาทำ full team เพชรตมให้ดูแล้วกันนะครับ ไม่ได้ทำนานเลยฮะ เฮ้ยสี่ดาวผมก็ลืมทำไปว่ะ ผมว่าผมทำ full สี่ทีมสี่ดาวนะ จะมารีวิวทีละตัวทีละตัวนะครับ จนครบทีมนะฮะ แต่ยังไม่ได้เลย เจอตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆก็อยากรีวิวให้ทุกคนได้เห็นนะฮะ ว่าคนขนาดไหนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับผม ดิมาเรียครับผม เจอกันแน่ฮะ ดิมาเรียจริงผมมีร่างที่โหดกว่านี้อีกนะ แต่ร่างนี้คือแบบโอเคเหมือนกันนะครับ โอเคครับทุกคนฮะ หากคนดูชอบตัวนี้หรือว่าคลิปนี้เป็นสาระต่อคนดูนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดดิ่งให้กันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะฮะ ความสุขนะครับผมอยู่ที่คนดูนี่แหละครับผม รอยยิ้มของคนนะ โอเค เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ โอ้โห